สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย มื้อนี้เดินทางมาโค้งสุดท้ายมาหา ปู่วัดป่าสายนาคาเนาะครับเนาะ ก็สิได้ พาไปฟัง คือเพิ่น เดินทางมาจากคำชะโนดนะครับเราบางหันเพิ่นไปอยู่คำชะโนด2-3มื้อเพิ่นว่าปู่ทางปุ่นให้มาแล้ว ให้เอามาปล่อยให้แล้วให้กับFC ทุกท่าน ที่เขามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่า ให้เอามาให้กับ FC ให้โชคให้ลาภ ก่อนปีใหม่คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภ ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย เห็นแล้ว ก็ต้องฟังจากปากปู่ว่าปู่เพิ่นสิมีคำแนะนำมี ตัวเด็ดตัวดีอันใดมาฝากให้กับ FC ของพ่อไสวพารวยทุกคนครับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ข้อสำคัญก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะครับเนาะ กับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางสื่อทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้กับ FC ทุกท่าน นะครับเนาะ เด็กน้อยอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ให้มีผู้ใหญ่คอยแนะนำ ให้ความรู้นะครับเด้อ FC ครับ บัดนี้กสิพา FC เข้าไปฟัง ปู่เพิ่นสิเว้าอันใดให้ฟังนะครับเนาะ วัดป่าสายนาคา เข้ามามื้อนี้ ว่าเพิ่นสิ ให้โชคลาภอันใดกับ FC ทุกคนนะครับเนาะคือเพิ่นเพิ่งกลับมาจากคำชะโนดเพิ่นสิมาบอกให้ฟังนะครับเด้อ FC ครับ ไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ FC ครับ กราบนมัสการปู่
สาธุสาธุสาธุ
ครับ ได้ยินข่าวว่าปู่ไปคำชะโนดมาบ่ครับ
<laughs> ไปคำชะโนด
ครับโอ้เป็นจังไดน้อยทางคำชะโนดนี่คนหลายบ่ปู่
โอ้หลายเดี๋ยวนี้คนหลาย เต็มไปเที่ยวนี่ก็ได้
ครับเริ่มที่เขาไปเที่ยวไปหยังไงเนาะ ครับ
คนที่เขามาเที่ยวคน ทางต่างทางเต็มมาเต็ม
โอ้
มาเต็มมาคือลูกค้าก็ว่า
ครับ
ก็สิไปก็กลับมาได้นอนอยู่บน3 คืน
โอ้โห เป็นได้ปู่ไปนอนอยู่พุ่นฝันดีบ่
โอ้ฝันดีเลย ฝันดี
ปู่เพิ่นมาบอกติ ปู่ใหญ่เพิ่นลงมาบอกนี่จังไดปู่
ฝันดีก็เลย ก็เลยเอามือนี่ <coughs> มาบอกอยู่
ครับ
มาบอกกับมาบอกกับเจ้าของนี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้บอกเลข
อืม เออ
บ่ได้บอกเบอร์
ครับ
<coughs> แต่ว่าบอกโอ้ปีนี้สิโชคก้อนใหญ่เด้อว่าซั่น
โอ้โธ่
เกิดปี2509ซั่นแล้วว่า
เออ
<coughs> เราก็ว่าจังซี่เกิด
ครับ
คนเกิด2509นี่สิโชคดี
โอ้โธ
เข้าปลายพอต้นปีแต่ว่า
่ อืม
<coughs> เฮงใดเฮงใดว่าซั่นก็เลยว่าโอ้ย มันโชคดีเนาะใดก็เลยว่าจังซี่ บ่ก็ว่าโชคดี ได้อายุเท่าไหร่ถามแต่ซ้ำนี่
อืมครับ
เดี๋ยวนี้ได้อายุเท่าไหร่ นั่นล่ะโชคอยู่กับอายุนั่นล่ะ
โอ้
ก็ <coughs> เรียกว่าแต่ซ้ำนั่นก็เลยไป
ครับ
<coughs> ถ้าเกิดปีนี้สิมีโชค
อืม คนเกิดปี09นี่ว่าติปู่
<coughs> แม่น
อืม
เกิดปี
อืม
09สิมีโชค
2509บ่
แม่น
โอ้สิมีโชคสิมีโชคใหญ่เข้ามาว่าติโชคไหนน้อบาดนี้เนาะ
แต่ว่านั่นน่ะสิโชคนั่นเลย
2509นี่อายุเท่าไหร่ครับ
09อายุเท่าไหร่9อันปีนี้อะไร64 9ลบ14ก็เหลือ6 56ปี แม่นบ่ปู่
แม่น
อืม
อืม
เอ้าบาดนี้
56
56อืม56 56 65แล้วก็30 509
นี่ขันน้ำมนต์
อืม
อืม
น้ำมนต์
ก็คือเปิดบ้านไปเปิดบ้าน
ครับ
ให้โยมอยู่ตำบลบ้านม่วงนั่นแหละเขาเจ้าก็เลยขอก็เลยเฮ็ดให้
ครับ
เลยทำให้น้ำมนต์
โอ้ตัวหน้านี่มันหยังล่ะปู่นี่
<coughs>
ตัวหน้านี่มันหยังล่ะ
ตัวหน้าหรือตัวหน้าหรือตัวหลัง
เก้าบ่ ตัวหลังนี่รู้จักอยู่ตัวหลังนี่
โอ้ตัว
เออ
ตัวหลังสาม
<laughs> เนาะ
เออ แต่ว่าตัวหน้าติสิตีเป็นตัวใด
มันมีตีได้สองตัวนั่นตัวน่ะ
ครับ
ระหว่าง3กับ5
อืม
ระหว่าง3กับ5น่ะถ้าปีนขึ้นมันสิเป็น5 กลับลงมาสิมันสิเป็น3
ครับ โอ้
พ่นคนจับคนทายมาให้
อืม
เฮ็ดไว้เขาทรายกลับมาให้
อืม
เจ้าของบ้านเขานั่นน่ะ แต่ว่าโอ้
53จั่งใด เบิ่งบ่ออก เอ้า
ให้เบิ่ง เบิ่งนำกันเบิ่งนั่นน่ะมันเป็น
เอ้า ดีตีสิตียังไง
<coughs>
โอ้ย
เอา
เอามากวดยังไงนี่มันบ่แนวกวด อืม
ไปมีลาบไปกัดศาสตร์แล้วกัดศาสตร์แล้วไปเลยไปเลย ขาดแล้วไป ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มีลาบมีลาบ
ไปเร็วอะไรนี่
นั่นนั่นนั่นได้ไหมได้ไหม
ไปเร็วอะไร
นั่นเห็นบ่ได้ไหม
หนึ่งเห็นแต่13แล้วครับอันเนี้ย
อืม ฮะเออก็วัน
เห็นไหมครับ
713แล้วไว้คันมันให้พอไว้ตีเออ
13 เนาะ
ตีเป็น713แล้วนะ
ที่เราตีนั่นน่ะ
อืม
ตีเอา
ตีเอา
มันก็ชัดอยู่เด้อ
อืมแม่นอยู่
บ่เคยชัดจังซี่จักเทื่อ
อืม
<coughs> บ่บังพร้อมสองตัวท้ายแต่ตัวหน้าจะบัง
อืม
ครับ
<coughs>
713 317นะครับเด้อ FC
เออมึงเลยดูเลย ดูในรูปนี่น่ะตี
เบิ่งในรูปนี่แล้วเนี่ยเอา
มีโชคมันจะเห็นปั๊บโหลด
ครับ
ครับ
อืม
คันผู้ใดมีโชคก็สิตีออกปั๊บแล้วครับ713317นี่ล่ะไป
ส่วนไอ้2509นี่เอามาจากคำชะโนดเหรอครับปู่
นิมิตฝันนั่นแหละใช่ที่นอนอยู่นั่นแหละ
นิมิตฝันว่าเป็นอัน
มาจากเมืองบาดาลเลยนะครับนะ
มาเมืองบาดาลปู่เพิ่นบอกว่าเกิดพ.ศ. เท่าใด2509 เนาะครับเนาะ
ครับ อายุ
อายุ
56 ปี
56 ปี อันนี้เป็นตัวเลขขันน้ำมนต์ปู่เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ FC ครับ
อืม
ตัวเลขขันน้ำมนต์นี่เฮาก็ตีได้คือมี713317นะครับเด้อ FC
713
นะก็กลับอีกครึ่งนึงก็เป็น5ว่าซั่นปู่ว่า ครับ ก็ลองเขียนเราไปกลับเบิ่งเด้อครับ FC ว่าจะเป็นตัวใดเขียนเอาไว้ตรงๆแล้วกลับเบิ่งเนาะ
เนาะ
แต่ว่าปู่ว่าเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่า เกิดพ.ศ. เท่าใด2509 2509แล้วอย่าถิ่มนะครับ FC ครับ อายุ56ปี สิมีโชคมีลาภปีนี้ว่าซั่นว่าปีใหม่นะครับสิ้นปีใหม่ปุ๊บโชคใหญ่ก็สิเข้าว่าซั่น
อืม
สิวันที่30นี่บ่เนาะ30ยามมื้อแลง4โมงแลงโชคใหญ่เข้าพอดีเนาะ FC เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ปู่เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งเพิ่นเอามานำบ่ได้ครับเพิ่นก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งครับ อยู่ที่วังนาคา3คำชะโนดนะครับเด้อหน้าคำชะโนดเฮาล่ะครับ ให้ตีเอา FC ก็เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณการรับชมครับทั้งนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางปู่เพิ่นก็ให้แนวทางซื่อเด้อครับเด้อเพิ่นบ่ได้บอกเลขจักเทื่อ เพิ่นให้แนวทางบอกแต่อายุบอกตั้งแต่พ.ศ. เท่านั้นเนาะครับเนาะเฮาก็มาตีเอามาแปลเอาครับ FC ครับ นี่คือตัวเลขที่วังนาคาที่ปู่ไป มาเนาะครับเนาะหยดน้ำตาเทียนนะครับเด้อ FC ครับ
มัน นั่นล่ะ เลขทำน้ำมนต์บางทีก็ตรงเป๊ะ
ครับ
บางทีก็เพี้ยนนิดนึง
ครับ
แล้วแต่มันจะเป็น
เพลง
องค์ที่มาให้เนาะชัดไปชัดเนาะลูกสะใภ้นี่ล่ะ
โอ้
เขียนให้นี่ล่ะ
ครับ
แกว่าก็บ่ได้ปั๊บหรอกได้เวลาอยู่
อืม
เขาใช้เวลาอยู่โดนเติบ
อืม
กว่าสิผสมพจน์สำเร็จ
ครับผม
ได้12 ล้านนะ
อืมครับ
ลูกชายไปเมืองนอก ไปเป็นลูกสะใภ้อยู่นี่ก็เลยเขามา
อืม
อยู่นำเดือนหนึ่ง <coughs> ก่อนสิไป
ครับ
มันก็เลยเขียนตะกรุดเขียนนี่ให้แล้วก็
อืม
สวด <coughs> ทำพิธีสวดให้กลับไป
ครับ
บ่ทันโดน ก็บ่ทันโดนนอนโดนหรือโดนก็
อืม
มันก็ได้เนาะเขาก็ได้เขาก็
ครับ อืม
<coughs> ทุกอย่างดีขึ้นนั่นแหละ
แม่นอยู่ครับอืม
เมื่อพกอันนี้ลงไปเขียน ตั้งแต่กี้บ่เคยให้ไปก็บ่คิดว่าเขาสิได้ <coughs> มานี่เขามาหาก็เลย
อืม
เขียนลงไป มันจะมีทุกอย่าง อันนี้มันจะเป็นที่เขียนลงไปทุกอย่างมันจะครบ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือตัวพระคาถาเงินล้านรวยโดยฉับพลัน
อืม
แล้วก็มาเขียนลงไปน้ำกันเบิด
อืม ครับ
เขาในแผ่นหน่อยๆแล้วก็เขียนลงไปได้นี่เบิดบ่ต้องเฮ็ดไง
อืม ครับ
คันเฮ็ดใหญ่หลายมันลำบากคือยังสิ
อืม
บางทีมันพกต้องไปติดใส่บ้าน
เออ
ใส่เฮียน
ครับ
อันนี้ก็คือพระคาถาสมคิด
ติด เออ
คือเขาคิดยังไงเขาอยากได้ยังสิ่งที่หนึ่งคือขมความคิด
ครับ
สมคิดสมคิดนี่นะ
อืม
มันเป็น ยัน
ครับ
เขียนหน่อยก็ย่อออกมา
อืม
ให้เขียนหน่อยเขียนหน่อยก็ย่อออกมา ก็คือเขียนไว้หลายบ่มีเวลา
ครับ ครับนี่ก็คือ ตัวเลขที่ได้กับปู่สาย วังนาคาเนาะครับเนาะวัดป่าสายวังนาคามื้อนี้2509นี่เป็นพ.ศ.เกิดนะครับด้วยอายุเพิ่นครบ10อายุเพิ่นครบ56ปีเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเลขหยดน้ำตาเทียนก็คือ713 FC ครับ713ก็ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ FC ครับ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ให้กับ FC เนาะครับเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปู่เพิ่นก็มีของขวัญให้ส่ำนี้เพิ่นว่าซั่นครับ จากปู่วัง วัดป่าสายวังนาคาเนาะครับเนาะ FC ครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มา หาปู่เพิ่นปู่เพิ่นก็เลยว่าเอานี่ล่ะ ปู่สิเกิด2509นี่สิมีโชค ลาภใหญ่ๆว่าซั่นครับ ต้อนรับปีใหม่ นะครับเนาะ กระตุดด้วยฉับพลัน
นี่แหละรวยได้โดย
รวยได้
เนาะ
ฉับพลัน
โดยฉับพลัน
ครับเนาะ เอา
ก็มีอย่างเดียวรวยได้
ปู ก็ให้มาครับกับตุปูรวยฉับพลันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้
เนาะ รวยได้โดยฉับพลัน
เอา ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อ FC ที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วจงรับจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อครับเด้อ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ถ้าลงไปนี่ทำไม่ทันเลยนี่
รวยโดยบ่รู้ตัวเด้อครับเด้อกับตุ๊ดของหลวงพ่อ วัดป่าสายวังบาดาลนะครับเนาะมื้อนี้ให้โชคให้ลาภมาครับผม ได้กระตุ้นนี่ปู่ว่าสิถูกแล้วลอตเตอรี่รางวัลที่1ว่าซั่นวันที่30นี่ครับสาธุสาธุครับ FC ครับ